สวัสดีครับสำหรับคนที่มีปัญหาทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆนะครับแล้วก็รู้สึกเมื่อยล้าโดยเฉพาะหลังเนี่ยนะครับในคลิปนี้จะมาแนะนำเก้าอี้สุขภาพตัวหนึ่งนะครับที่ราคาคุ้มค่ามากเหมาะสำหรับนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการนั่งตัดต่อวิดีโอแต่งรูปหรือแม้กระทั่งทำงานเอกสารโดยทั่วๆไปก็คือเก้าอี้ตัวที่ผมนั่งอยู่นี่แหละครับ FULI X8 ErgoChair เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ FULI X8 ErgoChair นะครับเป็นเก้าอี้ support ตามหลักสรีรศาสตร์แถมยังสามารถปรับเอนได้ถึง 155 องศา พร้อมกับมีที่วางขามาให้ด้วยในตัวนะครับแค่ดึงออกมาก็ใช้ได้เลยทีนี้จะดูหนังหรือว่าพักสายตาก็ทำได้สบายๆแล้วก็พับเก็บได้ง่ายๆอีกด้วยครับเวลาเอนหลังนะครับตัวพนักแขนเนี่ยก็จะปรับตามการเอนของเราด้วยเพื่อรองรับสรีระของเราอันนี้ชอบมากๆครับส่วนพนักพิงนะครับทำมาจากวัสดุ PP เสริมแรงรวมกับสปริงอลลอยสร้างความเสถียรแล้วก็ยืดหยุ่นที่ดีขึ้นนะครับสามารถปรับได้หลายมิติออกแบบมาเป็นตะข่ายนะครับช่วยให้ระบายอากาศเวลานั่งพิงนานๆแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกอึดอัดอะไร support หลังเอวแล้วก็สะโพกได้อย่างดีลดอาการปวดเมื่อยจากการนั่งนานๆครับ FULI X8 ErgoChair นะครับให้ขามา 5 แฉกทำจากวัสดุไนลอนที่แข็งแรงนะครับพร้อมล้ออเนกประสงค์ขอบ PU นุ่มป้องกันรอยขีดข่วนบนพื้นนะครับและที่สำคัญไม่มีสนิมสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมเลยทีเดียวในส่วนของเบาะนั่งนะครับทำมาจากยางพาราของไทยนี่เองมีความยืดหยุ่นสูงนั่งสบายไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไปเวลานั่งนานๆแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกเมื่อยครับ เก้าอี้ FULI X8 ErgoChair นะครับเป็นเก้าอี้สไตล์มินิมอลเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับมี2สีก็คือสีดำแล้วก็สีขาวตัวเก้าอี้เนี่ยทนทานแล้วก็ทำความสะอาดง่ายครับโดยส่วนตัวนะครับที่ชอบที่สุดเลยก็คือเป็นเก้าอี้ที่มีที่วางขานี่แหละครับบ่อยครั้งนะครับที่เวลาเรานั่งทำงานจากหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็อยากจะเปลี่ยนอิริยาบถเอนหลังแล้วก็ยืดขานี่คือเก้าอี้สุขภาพอเนกประสงค์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ